เนื่องในโอกาสวันตรุษจีน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในนามของกระทรวงวัฒนธรรมแห่งราชอาณาจักรไทย กระผมขอส่งความสุขและความปรารถนาดีมายังพี่น้องชาวจีน และชาวไทยเชื้อสายจีนทุกท่าน ขอให้ประสบความสุข สวัสดี มีสุขภาพพลานามัยแข็งแรง พรั่งพร้อมด้วยโชคลาภ ทรัพย์สิน เงินทอง คิดหวังประการใดขอให้สมความปรารถนาทุกประการ二零二二年春节来临之际，我代表泰国文化部向中国人和泰国华人祝福，祝大家身体健康，恭喜发财，万事如意。สุขสันต์วันตรุษจีนสุขสันต์วันตรุษจีน
สุขสันต์วันตรุษจีนสันต์วันตรุษจีนสุขสันต์วันตรุษจีน
สุขสันต์วันตรุษจีน 春节快乐。
จุนเจี๋ย 快乐。